สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้นะคะก็จะมีข่าวมาแจ้งนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะอธิบดีกรมการค้าภายในก็ได้ออกมา confirm นะคะถึงประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับงวดที่1 ธกส.จะมีการโอนเงินให้ภายใน3วันนับจากวันที่เคาะประกันราคาข้าวนะคะสำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวก่อนวันที่15ตุลาคมส่วนงวดที่2และก็งวดที่3จะมีการนัดประชุมใหม่ในวันที่5พฤศจิกายนนี้ค่ะต้องติดตามกันนะคะเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ โครงการประกันรายได้ข้าวปี3นะคะยังคงมีเรื่องให้ติดตามอย่างต่อเนื่องสืบเนื่องจากวันที่ 29 ตุลาคม 2564 นะคะที่ประชุมคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้ข้าวเห็นชอบให้คงหลักการการกำหนดผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่และก็แหล่งที่มาของราคาการคำนวณราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเช่นเดียวกับโครงการประกันรายได้ปีที่1และก็ปีที่2ล่าสุดก็มีความคืบหน้าตามลำดับนะคะ ซึ่งอธิบดีกรมการค้าภายในนะคะก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าทางคณะกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนี้นะคะได้มีการพิจารณาเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และก็รายละเอียดการจ่ายเงินชดเชยตามโครงการประกันรายได้ข้าวปีการผลิต 2564/65 เมื่อวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมามติที่ประชุมนะคะเห็นชอบให้คงหลักการการกำหนดการผลิตเฉลี่ยต่อไร่และก็แหล่งที่มาคำนวณราคาต่างๆนะคะก็เหมือนกับปีที่1และก็ปีที่2ที่ผ่านมาค่ะโดยการคิดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการนี้นะคะจะเฉลี่ยมาจาก3แหล่งก็คือ ราคาข้าวเปลือกที่กรมการค้าภายในสืบราคาข้าวเปลือกจากโรงสีนะคะและก็ราคาข้าวเปลือกที่คำนวณจากราคาข้าวสารซึ่งการคำนวณราคากลางอ้างอิงจะใช้ราคารายได้ย้อนหลัง7วันจากทั้ง3แหล่งมาเฉลี่ยนะคะเพื่อให้ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่ได้เป็นปัจจุบัน สำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวก่อนวันที่15ตุลาคม64จะใช้ราคาเฉลี่ยย้อนหลังระหว่างวันที่5ถึงวันที่14ตุลาคม64โดยราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและก็ชดเชยส่วนต่างข้าวแต่ละชนิดนะคะก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลินะคะ 1864.23 บาทต่อตันชดเชยตันละ 4,135 บาท 77 สตางค์นะคะสำหรับข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ 10,407 บาท 75 สตางค์ต่อตัน ชดเชยตันละ 3,500 บาท 95 บาท 25 สตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี 9,947 บาท 87 สตางค์ต่อตัน ชดเชยตันละ 1,052 บาท 13 สตางค์ ข้าวเปลือกเจ้า 8,065 บาท 38 สตางค์ ชดเชยตันละ 1,934 บาท 62 สตางค์ และข้าวเปลือกเหนียว 7,662 บาท 53 สตางค์ต่อตัน ชดเชยตันละ 4,337 บาท 47 สตางค์ และนี่ก็เป็นการกำหนดราคากลางอ้างอิงนะคะสำหรับงวดที่1นั่นเอง ของโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่3นะคะ ยังไงก็รอลุ้นเงินเข้านะคะ วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งค่ะ